สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ในรายการ Pond TV นะครับวันนี้ก็จะมาสอนสร้างการ์ตูนมาสคอตนะครับผมโอโอเคนะฮะ อย่างแรกนะฮะให้คุณใส่ name ครับผมนะฮะ ชื่ออะไรก็ได้นะครับผมใส่ไปเลยครับผม โอเคนะครับผมจะใส่ไปอย่างนี้นะฮะ เลือกไฟล์นะผมอ่าไฟล์นี่ไม่ต้องพูดนะฮะไฟล์แล้วครับไฟล์ skin แล้วนั่นเองนะครับโอโอเคนะครับ นะฮะ นะครับรอแป๊บนึงครับ อืมนานนานนาน อืม เอ๊ะทำไมช้าจัง นะฮะรอแป๊บหนึ่งครับผม ครับ <coughs> นะครับใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับผม นะฮะถ้าจำได้นะฮะน่าจะ skin นี้ละมั้งนะครับ ใช้ใช้ไปเถอะครับ <coughs> โอเคนะครับรอแป๊บหนึ่งครับผม นะ ทำไมผมมาสอนนะครับอ่านี่ก็คือว่าตอนนี้ subscribe นะฮะได้ขึ้นนะครับผม นะฮะต้องขอบคุณกันมากๆเลยฮะตอนนี้ subscribe ผมได้ ห้าสิบสี่ subscribe นะครับผมโอ้นะฮะ น่าภูมิใจมากครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเลือกตัวนะฮะนะฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาก่อนนะฮะ ผมไม่ชอบหนาๆครับผมนะฮะ พวกการ์ตูนมาสคอตนะครับผม ใครจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ผมไม่ว่านะฮะ อยากว่าอันนี้แต่มันไม่ขึ้นให้ผมโอเคนะ เออนี่มันให้เลือกนี่ครับเออเนาะครับ อันนี้เป็นความกว้างนะผมเอาหกสิบพอนะครับผมในประมาณนี้ครับผม <coughs> อันนี้คือขอบของตัวละครเรานะครับผมอ่า แล้วผมจะเอาสองมา สีนี่ก็คือแบบสีขอบนะผม อันนี้คือพื้นหลังครับผม ผมจะใช้นี่ครับ โอเคครับผม ผมจะใช้อย่างนี้นะฮะ โอเคนะฮะถ้าคุณเสร็จใช่ไหมครับมันจะเขียนว่าอะไรเนี่ยนะด้านล่างสีเขียวๆนะครับกดที่มันมีคำ and download เนี่ยนะครับอืมกดเข้าไปนะครับผม นะครับอ่ะ แล้วมันจะมีตัวเลือกให้อยู่สี่ตัวนะฮะให้กดอันที่สองนะฮะดาวน์โหลดห้าสิบสองคูณห้าสิบสองนะฮะโหลดไปครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปครับผมอ่ะอ่านะครับก็โหลดเสร็จแล้วครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะแป๊บนึงครับผม ขอกดลิงก์แป๊บครับผม โอเคนะผม กดลิงก์ให้ท่านผู้ชมนะผม เนาะ นะครับก็สามารถเข้ามาแต่ง skin กันได้นะครับผม แป๊บนึงนะฮะ <coughs> นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผม ก๊อปลิงก์ครับ ก๊อปครับผม โอเคนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากอะเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูครับผม โอ๊ยทำไมมันกระตุกกระตุกฮะ อ่า นะครับ โอเคครับผมนี่ฮะ คุณคุณจะได้มาเป็นแบบนี้ครับผมนะฮะ รอแป๊บนึง เนี่ย ประมาณเนี้ยครับผมอ่ะ นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย